ช่วงข่าวดีทั่วไทย อลงกรณ์เสนอเจ้าชายไฟซอลแห่งซาอุดิอาระเบียขายปุ๋ยราคามิตรภาพช่วยเกษตรกรไทย นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมประชุมเพื่อสร้างความร่วมมือทางการค้าและการลงทุนระหว่างไทยและซาอุดิอาระเบียทั้งนี้เจ้าชายไฟซอลบินฟาฮานอัลซาอุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะตัวแทนรัฐบาลซาอุดิอาระเบียได้เปิดโอกาสให้ฝ่ายไทยเสนอประเด็นที่ต้องการให้รัฐบาลซาอุดิอาระเบียช่วยเหลือสนับสนุนซึ่งนายอลงกรณ์ได้เสนอให้รัฐบาลซาอุดิอาระเบียจำหน่ายปุ๋ยราคามิตรภาพให้กับประเทศไทยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร พี อี เอ สว่างทั่วทิศสร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย